กราบสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว เป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสาวบุญกราบสวัสดีเบิดทุกคนเนาะวันนี้สาวบุญสิไปบ้านโพนแพง ไปหาสาวเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีโอกาสมาทางนี้แต่สาวบุญจิแวะไปหาสาวเมืองเนาะนี่ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมน้ำกันเลยว่าสาวเมืองสิอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มาฮอดเฮือนสาวเมืองแหละ เฮือนเขาก็เห็นจากแต่น้ำซ่องหมดเตียงเนาะเฮือนใหม่ของเพิ่นอันนี้เฮือนใหม่ นี่เฮือนหลังเก่า เฮือนหลังเก่าเลยเนาะ นี่หลังใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อเราได้เฮือนหลังบักงามหนึ่งบัดนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาสาวเมืองเลยพ่อแม่พี่น้อง มี FC ขอมาให้สาวบุญมาถ่ายสาวเมืองอีกเทื่อหนึงเนาะ <coughs> เพิ่นก็เห็นแต่ในช่องวอเตียงสบุญก็เห็นแต่น้ำช่องวอเตียงเนาะ สบายดีสาวเมือง
โดยสบายดี
เด้อสบายดีล่ะ
สบายดี
เออลูกสาวอ่ะ
โดย
อ๋อ คิวนกคือแม่เลยเนาะ
โดย
ชื่อหยังล่ะ
ชื่อนางเบน
ชื่อเบ้น อ๋อน้องได้สายน้องไปใส่
ไปเล่นไม่ใช่ละหนองถึงไปพุ่นแล้วกันเช้าแล้ว
<laughs> มีน้ำใส่แต่ว่านี่
ยัง
ยังไม่มีน้ำใส่อ๋อ มีน้ำใส่มั้ยติ มีลูกสองคนบ่เจ้านะ
เลย
อายุจักปี
ต้องหาเลย
25แสดงว่าเป็นน้องของเอื้อยเนาะ <laughs> ยังเป็นน้องอยู่ เป็นคนบ้านนี้เลยว่าสำเมืองเจ้านะ
เลยเป็นคนบ้านบึง
คนบ้านบึง
เลย
เอาคือมาอยู่นี่ได้
ดินลุงอยู่พี่
ลินดุง
เลยแล้วก็ลุงให้มาอยู่พี่แล้วก็อยู่พี่เลย
อ๋อ
ตะกี้ก็อยู่บ้านบึงพุ่นแหละอยู่ในบ้านใหญ่ แล้ว
แต่เป็นจังไดจังได้ง่ายมาอยู่พี่
เทมอิดอยู่เฮือนพัวแต่วันนั้นผู้เสียแล้วก็มาอยู่น้ำลุงขออยู่น้ำลุง
โอ้ตะกี้เห็นผัวนั่นอยู่
อยู่บ้านคุณตูม
บ้านพนตูมอยู่น้ำผัว
เลย
แต่พอจากผัวเสียแล้วก็ย้ายมาอยู่น้ำลุง
เลย
แต่ก็เอื้อยก็เคยเห็นน้ำช่องบ่เตียงเนาะแต่ยังบ่ได้แบบพูดเรื่องราว ของเจ้าค่ะนะแต่ว่าสิขอถามว่า ไอ้มาอยู่น้ำลุงน่ะพ่อแม่ได้ซะ
พ่อแม่อยู่บ้านพักกระดา
พ่อแม่อยู่บ้าน
แม่เอาผัวใหม่แล้วพ่อก็เอาเมียใหม่ เขาก็พ่ออยู่ เฮือนแม่ใหม่แล้วก็แม่ก็อยู่เฮือนพ่อใหม่
โอ้แสดงว่าพ่อกับแม่นี่เพิ่นเลิกกันต่างคนต่างมีผู้ใหม่
เลย เลิกกันแต่
เลย
ยังน้อยเพิ่นแหละเพิ่นเลิกกัน
โอ
แล้วก็อ้ยู่น้ำเพิ่นอยู่ได้2 ปีอยู่น้ำเพิ่นแล้วก็กลับมาอยู่น้ำลุงอีก บ่มีไผเฮ็ดนาอยู่พี่แล้วลุงว่า มาอยู่พี่ซะอยู่น้ำลุงซะว่า เฮ็ดนาอยู่พี่แล้วว่าหาเลี้ยงลูก พอลูกใหญ่
เออ
<laughs> มาอยู่
ไอพอเขาเจ้าเสียตั้งแต่เขาเจ้าจักเดือนจักปีนี่นะ
อันนี้ ได้8-7 ปีนี่แหละแต่ว่าตอนยังผู้นี้น้อยๆ2 ปี ได้3 ปีแหละสิเข้า 4 ปีแล้วเพิ่นเสีย
ลูกสาว โอ้ตั้งแต่ผู้นี้ได้จักปีก็
เลย 2 ปี
2 ปีตอนนี้เขา10 ปีบ่นี่
สิเข้า4 ปี5 ปีแล้วแหละแต่คนน้อย <laughs> อยู่บื้น
ซื้อยังล่ะจ้ะนะ สิบืน ขิวคือแม่หรือว่าทั้งสองเลย
คือแม่
หำ หันหน้ามาดูค่ะ
หนาเขาดูลูก
เป็นจังไรได้เฮือนนอนเฮือนใหม่หำ ฝันเห็นเด็กอยู่วะ ฮะ
บ่
ว่านางนอนดีวะเฮือนใหม่
โดยดี
ดีกว่าเก่าวะ
โดย
ดีใจเนาะสาวเมืองที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยเหลือเขามาเนาะ
โดยดีใจหลายหลายโดย
ขนมเนาะ
ขอบใจเด้อ
อืม
ขอบใจเด้อ
<laughs> ปันกันนะ แล้วก็ที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยเขามาได้เฮือนหลังบางใหญ่เมื่อกี้ก็นอนตากฝน
โดยเวลาปนก็นอนบ่ได้แล้วมันหัวมันเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ดีแหละมันได้ซอยเหลือมา
บัดนี้ก็ได้
โดยไปตึกปลาเมื่อกี้นี่
โอ้โห
เรามียังกินแต่ไปตึกปลากินแต่หน่อไม้มื้อ
กินข้าวกับหน่อไม้แต่ละมื้อนะ
เลยเมื่อกี้เนี่ยแกงหน่อไม้ตอนเช้าแล้วก็ เด็กหน่อยว่าโอ้อยากกินปลาเดี๋ยวไปหาตึกปลาให้กินแน่
เจ้าน่าไปตึก
เด็กว่า เลยได้ปลาด้ว้ยนึง
โอ เอายังไปตึกนะ อะไร สรุงนี่
เลย
โอ้เฮ็ดเองบ่นี่ได้บ่
ชื่อเงินตัวไอเตียงมาให้แล้วก็ไปชื่อสะดุ้งแน่
โอ้เงินบ่เตียงเพิ่นซื้อให้ซื้อได้มาเฮ็ดคันเองบ่
เลย
โอ้สะดุ้ง แล้วพ่อแม่พี่น้องว่าจะบุญสิพาไปเบิ่ง สะดุ้งตึกป่าของสาวเมืองคิดว่าเพิ่นใส่แหนะ โอ้ ไปตึกอยู่ไสสาวเมือง
อยู่ห่วย
อยู่ห้วย อ๋ออันนี้สวนของเจ้าวะนี่
โดย
สวนของเจ้าเองเลยโอ้
เฮ็ดตอนมาอยู่แล้วก็อยู่ดินเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเลยปลูกผักปลูกนั่นเลย
ยังขาดน้ำเนาะ
เลย ก็ยังสิปลูกผักปลูกนี่แต่แบบ มันยากน้ำหนามมันไกลโพด
โอ้
มันบ่มีแบบเป็นห่วยไกลๆ
น้ำแถวนี้ใกล้ๆน้ำหนองน้ำหยังกับบ่มี
มีอยู่ให้หน้าเลย
อยู่ให้หน้าผู้
เลย
โอ้
ให้หน้า
ทำไมสิปลูกยามแรกนี่บ่ได้เด้อเนาะ
เลย แต่ก็ไปหาเอาอยู่ไกลเลยแล้วก็ปลูกหน่อยเดียวพอแบบได้กิน
ถ้าว่าเพิ่นพังสร้างนี่เท่าไหร่
ปลูกหลายบ่ น้ำสางบ่
ต้องสั่งแบบ
ถ้าเป็นคือน้ำปลาแคนมันก็ล้านปลายบ่เฮาก็บ่ค่อยรู้ล้านเอ็ดบ่เพิ่นเจาะมันตอนนั้น
โอ้ล้านเอสเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนี่ราคาบ่คือกันบางหมู่บ้านก็ล้านหนึ่งบางที่ก็ 800,000เนาะ
โดย เป็นน้ำคนเจาะนะ
เป็น เป็นของคนเจาะได้ก็เป็นน้ำไม่แบบน้ำลึกน้ำลึกน้ำตื้น
อ่า เจาะน้ำเลย โดย
อืม
น้ำมันลึกน้ำมันตื้น
เดี๋ยวนี้ก็คือขาดน้ำแต่ว่าได้น้ำใส่นี่สิปลูกผักปลูกหญ้านี่แถวแถวนี้เพิ่นก็ให้ปลูกบ่ในเดินนี่
โดย หาน้ำ ก็ดี ปลูกได้ปลูกได้ไปเลยแถวนี้นะแล้วแต่เขาอยากปลูกนะแต่ว่าถ้าไม่น้ำก็สบายปลูกนั่นนี่
ปลูกได้ เออ อืม ยังเหลือแต่น้ำอย่างเดียว
อืม
โอ้ยได้เฮือนใหม่เลย ก็ไอ้มีคนมาจีบด้วยว่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
<laughs> ยังบ่มีคนมาจีบ
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ระหว่างที่ผัวเสียไปมาได้เขาในปีที่สี่แหละถามความไป ผู้หญิงน้ำกันเนาะ มีคนมาจีบแต่ว่ามีแบบคนแบบทำถามเซิร์ฟๆอย่างแบบอยากมาเป็นพ่อของลูกสาวเมืองอย่างนี้มี
ก็ ก็บ่มีอยู่เขาเว้าหยอกเขาบ่จริงจังแล้วเขาเว้าหยอกซื่อๆเขาก็เว้าแบบอีต้นเฮาเลี้ยงลูกคนเดียวนะเขาก็มาลิ้นมาหัวมาหยอกแล้วก็ไปแบบเอาจริงเอาจังแท้ๆมันบ่มี
อืม โอ้ เอาไว้ละน้ำอ้าย
ขอบคุณ ที่กันเป็นได้เนาะที่กัน
อืม
โน้น
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ก็มีคนมาถามแบบถามหยอกถามหยังอยู่แต่ว่ายังบ่จริงจัง
โดย โดยบ่จริงจังมีแต่เขาถามหยอกแบบเขาเอ็นดูอีต้นลูกหลานก็
จากเราดม
ก็หยอกหัวไปของเขา
อืมแต่ว่า เป็นอะไรเจ้าล่ะคิดอยู่บ่คิดน้ำเขาอยู่บ่
มันก็คิดอยู่แต่เฮาก็ย้านเขาแบบ บ่ฮักลูกเฮาหั้นแหล้วเนาะเนี่ยบ่แม่นลูกเขานะ
โอ้
ถ้าให้แบบเอาเป็นอันนั้นสิก็อยากยากเพราะว่าหาคนแบบฮักลูกเฮาแพงลูกเฮามันบ่อยากมีนะ
อืมยังเขารับลูกเฮาบ่ได้
ก็มีเขาฮักเฮาแต่เขาบ่ได้ฮักลูกเฮานะ
โอ้ยังเขาแบบว่ามักแต่ในตัวเขาผู้เดียวคนเดียวแต่บ่เยันบ่แพงลูก
โดย
โอ
เขาบ่แพงเราลูกมันใครสิมาเลี้ยงลูกมันเป็นลูกเขา
้ เจ้าเลยคิดตัวนี้ที่ว่าบ่มีคนใหม่นี่
คิ ดแต่เขาบ่ฮักลูกเฮาเท่านั้นยันเขาบ่แพงยันเขาแบบ
อืม
บ่ฮัก
โอ้ย
อยู่จังซี่ก็ดีละสบายละ
สำบายแล้วอยู่กับลูกสองคนน่ะเนาะ
ต่อไปเฮาก็บ่ฮู้เฮาเว้าตอนนี้ซื่อๆต่อไปก็จักสิเป็นจังได๋
อืมต่อไปอาจสิเปลี่ยนบ่คือแนวใดเนาะแต่ว่าตอนนี้นั่นก็มีแค่คนแบบมาถามมาหยอกอยู่
โดย โดย โดย
แต่ว่าสาวเมืองนี่ย่านแบบว่าเพิ่นบ่แพงลูก
มาถามมาหยอก โดย
ย่านแต่ฮักเฮาแต่บ่ฮักย่านฮักแต่แม่แต่บ่ฮักลูก
แต่บ่ฮักลูก
อืม
<laughs> ย่านแน่นอนคือแต่ก็บ่มีคนฮักดอกก็เว้าไป
ย่านไว้ก่อน <laughs> โอ้ยังผู้สาวอายุ25ปีเนาะ
เขาก็หยอก เหนื่อย
ก็สิมีคนถามคนหยอกเป็นเรื่องธรรมดา
โดยเขาก็หยอกเขาก็ม่วนเขาก็หัวไป
อืม <laughs> อีหล่าเด้คิดอยากมีพ่ออยู่บ่ ฮะ บ่ ยันเพิ่นบ่แพงบ่นะ บ่ ยันเพิ่นบ่แพงบ่
โอ้ย
โอ้ยันเพิ่นบ่แพง
บ่แพง
อืม
แบบเดียวเบิดเลย
โอ้ย พอเพิ่นเบาเตียงพ่อได้พ่อก็เบาเตียงกับชีวิตกับเปลี่ยนเนาะสำเมืองเนาะ
โดยเปลี่ยนหลาย อีหยังก็เปลี่ยนเบิดทุกอย่างเลย ตะกี้เคยแบบ คิดว่า สิมีเนาะเป็นแบบเฮือนซ่านเป็นของตัวเองอะนะตอนอยู่นำผัวเนาะ
เลยอยู่ตะกี้น่ะเฮือนบ่ได้มีบ่เฮือนหลังใหญ่บ่บ่
เฮือนผัวมีแต่ กลับมาพี่แล้วก็บ่มีเป็นของตัวเองแบบของซุมสร้างแบบ เอากันมันคนมันบ่มีหยังหั้นนะแล้วก็
โอ
กลับมาอยู่นำลุงก็บ่มี
้
อีหยังเป็นไม้เป็นตอกเฮือนหลังนั้นก็มีแต่ลุงเพิ่นเฮ็ดให้อีหยังก็ลุงเพิ่นซื้อให้
อืม เฮือนเก่าน่ะเพิ่นตั้งไว้บ่หรือว่าระวัง
เพิ่น
หรือว่าที่เจ้ามาแล้วเพิ่นจังเฮ็ดให้ตั้งอยู่
ทวีมันเป็นเทียงน้อยๆนะแล้วเพิ่นว่าเขาสิเฮ็ดให้เป็นเฮือนซะว่าชาวเมืองเอ้ยว่าลุงสิเฮ็ดให้เป็นเฮือนเจ้าซะแต่เพิ่นก็
อ๋อ
อันนั้นเอามาอีก
เออมัน
ห้อง
อื
เจ้า
สองห้องนี่
ม
ก็เป็นเฮือนเลย <laughs> ก็เป็นน้อยๆแล้วก็เพิ่นก็ตัดไม้ตัดตอกมาให้อีกก็ เฮ็ดชมแซ่แต่ก็คือเห็นแล้วมันดนแล้วมัน
อืม
หลายปี2 ปี3 ปี
ก็ดีใจนำเจ้าเนาะสาวเมือง
เลย
โตคนเดียวเลี้ยงลูกเดียว ว่าเก่งนะเจ้านี่เนาะ เก่ง มีลูกทั้งสองคนน่ะเลี้ยงลูกตัวคนเดียว ยอมรับเจ้าเป็นตัวผู้หญิงแหละ
โดยขอบใจเลย
<laughs> เอื้อยก็เห็นแต่ในช่องว่าเตียงเอื้อยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อก็มีผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้เอื้อยเข้ามาหาเจ้าอยู่แต่
โดยขอบใจ
ไกลเนาะ
โดยขอบใจขอบใจ
ไกลแต่บ่มีเวลาหั้นนะปันกินล่ะปันกันกิน
อ๋อเอออ๋อจ้ะ
แบ่งกัน เออ
ดาเก้าถูกเลย
วันนี้ก็ได้โอกาสมาทางนี้แล้วก็ได้แวะมาหา
เนี่ยเนี่ยกระบวนการ
ขอบใจหลายๆขอบใจ
อืม
ได้เนี่ยได้ได้
ดีใจหลาย
แต่ยังกินแรงสู่ลูกกินนะ
ๆปลาจะไปตึกอีกที
แต่โตก็ป่ากินนี่
เมื่อเมื่อลอย
ได้เมื่อ 10 โตปลาแน่นอนปลากระเดิด
เร่เมื่อลอย
อืม
ปลารดตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึง
ก็พอได้จำอยู่แล้วแมลงใช้หนามในร่าง
อืม ซื้อน้ำละลาย เอาแบบเพิ่นขายเนื้อกินมีหยังบ่ได้มีบ่ในบ้านนี่
มีอยู่ในบ้านผมไปสู้ได้ซื้อดอกเฮา
ออนก็ตายแล้วพี่
มีเงินเล็กหน่อยแล้วเก็บไว้
ต้องไปขออะไร
ซื้อเกลือเป็นนัว
อ๋
นี่ไม่
มี
อ
หลดเลย
หยังกินก็กินไปแบบหน่อไม้อิหยังหอยอิหยังไปหา
ไม่ เอามาที่นี่ก็
คันซื้อก็มันก็
อืม
เอามาซอย
สิบ่ ก้มกินดอกเฮา หาเงินก็จงไว้เป็นนัวเกลือนั่น
เพราะว่า
เนี่ย
แบบหากินหน่อไม้หน่อยๆยังไปก่อน
เลย
แล้วได้เงินนิดหน่อยๆมากอะยันแบบว่ามันบ่มีเนาะยันหาบ่ทัน อืม อ่า
สมมุติได้เด็กน้อยอยากแห้งก็ แม่อยากกินซีนอยากกิน หยังให้แซ่บๆเด้ มันบ่มีอดเอานะลูกเอ้ย
อืม
ก็พากันอยู่โอ้ยเนาะมีเงินก็บ่ซื้อให้ลูกกินเพิ่นว่า <laughs> ลูกค่ะ
<laughs> เออ
จังแม่นจะแพงเงินเนาะอ้าวไว้ซื้อเกลือเป็นนัวว่า
บางทีเราอาจคิดบ่ได้แบบบ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยเรามาตลอดหรือบ่เนาะ
โดย
อืม ก็ ในตอนนี้ก็เฮือนหยังก็ไล่แล้วหยังก็ไฟก็ใช้อันจุลเซลล์บ่
โดย โดย
หรือว่าเตียงเพิ่นซื้อมาให้
โดย
ยังเหลือแต่น้ำ
โดยน้ำ
สิปลูกผักปลูกหญ้า แต่ว่าได้น้ำมาทางสิทางอยู่ไสถ้าบ่มีเพิ่นแบบผู้ใหญ่เพิ่นใจดีแบบว่าอยากทางน้ำก๊อกหยังให้สาวเมืองนี่
ยัง ฉันก็ น้องก็บ่ฮู้ว่าเขา
ก็ต้องแบบทางแบบแถวสวนผักสวนหยังนี่เนาะ
โดยมันไกลแน่
อืม
ไปแค่ถามลุงเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เจาะเท่าใดว่าไอ้
อืม อืม
ตอนนั้นแม่เราอยากกินขนม
อืมหล่าเจ้าอยากหยัง
ก็เลยถาม
ฮะ
บอกภาษาลาวไหมอยากกินหยัง
อยาก อยากกินหยัง
อยากกินสิอยากกินอัน
ฮะ
อยากกินอันนั้น
เพิ่นเว้าภาษาหยังนั่นนะ
เพิ่นเว้าภาษาลาวเทิงแล้วเพิ่นเว้าภาษาลาวบ่เป็น
เออเว้าภาษาลาวบ่ได้เป็นบ่อยากกินแนวแซ่บ
อยากกินแนวแซ่บ อยากกินแนวแซ่บ
อืมเอื้อยสิเอาเงินมาให้เจ้าไปซื้อกินนั่นล่ะเด้อ อ่ะขอบใจเป็นบ่หนูมือก่อนหนูมือก่อน
จะนกนก
หนูมือเป็นด้วยค่ะ
เอาพี่นะ
อาสาวเมืองอ่ะ
ใจหลายๆเด้อ
อ่า โดยโอเคสาวเมืองเอื้อยก็สิขอตัวเมื่อก่อนเด้อโดยสบายด
โดย ขอบีใจหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อเอ้ยเด้อให้เมื่อให้ปลอดภัยเหาะเงินเหาะซ่านเด้อขอบใจเงินที่ไปซื้อให้เด็กน้อยซื้อ
โดย เงินนี่ก็เงินผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละบ่เป็นเงินของเอื้อยเนาะ
ขอบใจเด้อพ่อแม่เด้อที่เอาเงินให้ลูกหลานซื้อแนวอยู่แนวกินก็ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งเฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยเด้อสาธุเอื้อยก็คือกันเด้อให้ฮอดเฮือนเด้อขอบใจหลายๆเด้อมาสัมภาษณ์ดีใจงามงามเอื้อย
โดย โดยสาธุ โดย
งามหลาย
เลยขอบใจขอบใจโอเคค่ะ
โดย
มีโอกาสได้สิได้มาหาอีกเนาะ
โดย
โดยโดยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากที่เบาเตียงมาได้ซอยเพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจดีแต่เนาะได้ซอยสาวเมือง เพื่อนเพิ่นก็ดังมักใหญ่วันนี้ มีประตูประต่างอย่างงามแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากอันนี้หลังใหม่ ก็มา หลังเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้สาวเมืองก็คือขาดน้ำถ้าได้น้ำก็คือสิดีแล้วว่าได้ปลูกผักปลูกหญ้า เพราะว่าพื้นที่ของเราก็ มีแต่เดินมาอย่างเนาะปลูกผักปลูกหญ้าก็สำบายพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังเหลือแต่น้ำนี่ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้เกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มาหาสาวเมืองเป็นสิ่งเรียบร้อยเนาะวันนี้เขาก็ได้มีโอกาสมาทางบ้านสาวเมืองก็พอดีได้มาทางกระเป๋าเตียงทอง Channel แหละ ก็มีโอกาสได้มาหาสาวเมืองเขาได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เราก็เป็นคน ไอ้เบ้าอ่อนโอนัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเบ้าม่วนแต่กะ เป็นชายเดียว เลี้ยงลูกสองคนแต่ตั้งแต่ผัวเสียมาแต่ชีวิตของเราก็ชื่อว่ายอมรับน้ำใจของเราเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ สบุญก็ต้องขอตัวลาเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อฝากกดติดตามให้สบุญเพื่อเป็นกำลังใจเนาะที่สบุญลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีกดขามโฆษณาสบุญขอบคุญขอบคุณหลายๆจากคลิปนี้สบุญจะขอตัวลาเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องกับคำว่าสบายดี